Milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could. My milkshake brings all the boys to the yard.
สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแต่งหน้าหน้าร้อน summer makeup แบบติดทนนานทั้งวันไม่หนักหน้าไม่เยิ้มไม่ไหลระหว่างวันนั่นเองนะคะเฮ้ยแกดูลุคฉันสิลุคฉันมีความสตอเบอแหลมาก มีความแบลมีความเป็นผู้หญิงสวยมาก เป็นลุคที่มีความหวานแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยซ่อนความแซ่บไว้อยู่นะคะทุกคนก็วันนี้นะคะทุกคนหลักๆเลยก็คือฟ้าอยากจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าหรือว่าเทคนิคการแต่งหน้าสำหรับช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ทุกคนเพราะตอนนี้เราก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ดังนั้นการแต่งหน้าเนี่ยเราก็ควรแต่งหน้ายังไงก็ได้ให้มันติดทนนานทั้งวันไม่ไหลไม่เยิ้มไม่หนักหน้านะคะ ทุกคนก็เลย create ลุคนี้ให้ทุกคนดูเลยนะคะฟ้าอยากได้ลุคสายฝอที่สามารถแต่งได้ในหน้า summer หน้าร้อนได้โดยที่มันไม่หนักเกินไปนึกออกปะก็จะเน้นอายไลเนอร์คมๆมี glitter เบาๆสีปากปังๆนะคะ ทุกคนงานผิวเป๊ะปังแบบนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าฟ้าใช้อะไรบ้างและทำอย่างไร เพื่อที่จะให้ลุคนี้มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไปดูกันต่อได้ในคลิปนี้เลยจ้า let's go dude ก็สำหรับสกินแคร์ในวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราแต่งหน้าแบบว่าสู้แดดนะคะ แต่งหน้าหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะต้องใช้สกินแคร์ที่มีความบางเบา แต่ก็บำรุงอย่างล้ำลึกนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้สกินแคร์ที่มันมีความเหนียวเหนอะหนะหรือว่าหนาๆนะคะ ทุกคนก็จะทำให้เครื่องสำอางของเราเยิ้มได้ฟ้าก็จะใช้เป็นเซรั่มน้ำตบตัวนี้เลยของแบรนด์ Merci นะคะ อันนี้คือ Merci Skincare Vitamin C Micro Water Essence Brightening Solution นะคะ ทุกคนก็แน่นอนนะคะ ความเป็นวิตามินซีเนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ดู bright ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนแต่ตัวนี้ความเด็ดก็คือน้องช่วยลดสิวด้วยนะคะ ทุกคนทำให้ผิวหน้าของเราไม่มันนะคะ แล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นบนผิวเราด้วย ให้ผิวของเราไม่แห้งนะคะ และจะบอกว่าเนื้อน้องบางเบามากทุกคน และกลิ่นก็หอมมากเลยนะคะ และจะบอกว่าตัวนี้ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ เพราะทางเราก็ผิวแพ้ง่ายมากแต่ใช้ตัวนี้แล้วไม่แพ้นะคะ ทุกคน เนื้อน้องก็จะเป็นน้ำๆนะคะ ทุกคนก็สามารถกดลงไปที่ใบหน้าได้เลยนะคะ พอเราลงแล้วเนี่ยเราไม่รู้สึกเลยว่ามันเหนียวเหนอะหนะเขาจะมีความเป็นกลิ่นส้มๆอะลงแล้วรู้สึก fresh มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ และถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราไม่มันนะคะ แต่น้องก็ทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขามีโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะหรือว่า hyaluronic acid นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวเราได้ดีมาก ก็ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำดูโทรมนะคะ และอยากให้ดูกระจ่างใส bright มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็แนะนำตัวนี้เลยทำให้ผิวหน้าของเรา bright กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นลดสิวคุมมันนะคะ ทุกคนแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวเราได้ดีมากนะคะ ราคาน่ารักด้วย สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ ทุกคนทาเช้าและเย็นเลยนะคะ ดีมากๆตัวนี้นี่เลยนะจ๊ะต่อไปนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมา correct ใบหน้ากันนิดนึงนะคะเพราะฟ้าก็จะมีความคล้ำช่วงบริเวณ inner corner แล้วก็ ช่วงรอบปากตรงนี้นะคะ ทุกคนฟ้าก็จะ correct แต่จะไม่ลงรองพื้นทั้งหน้า เพราะถ้าลงรองพื้นทั้งหน้าเนี่ยบางทีมันอาจจะหนักไปมันอาจจะเยิ้มไประหว่างวันนะคะ เราก็อยากได้ผิวที่แบบบางเบาสบายที่สุดและติดทนนานที่สุดและให้มันไม่ cakey ดังนั้นฟ้าก็จะลงเป็นแบบเน้นบริเวณนะคะ ทุกคนเป็นเฉพาะจุดเอาเนาะอันนี้ก็ใช้เป็น foundation stick ของ Hourglass นะคะ ทุกคนน้องปกปิดดีมากๆ เป็นรองพื้นที่แบบมีความคอนซีลเลอร์เลยอะจริงๆ blend ออกด้วยฟองน้ำของพี่แก้มนะคะ แค่นี้เอาจริงๆมันก็ดูสุขภาพดีแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่พอเพราะวันนี้เราต้องการลุค summer แบบปังๆฝอๆแน่นๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งผสมรองพื้นกันเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวหน้าของเราเนียนเบลอสวยปกปิดเป๊ะปังติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อ ก็จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ แป้งที่ฟ้าจะใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือของเจ้านางนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องคนนี้คือ Legend ฟ้าเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแป้งตัวนี้ดีแน่นอนน้องคือแป้งเจ้านางใครไม่รู้จักก็บ้าแล้ว น้องคือตำนานจริง ๆ ที่ปกปิดกันน้ำกันเหงื่อติดทนนานผิวเรียบเนียนแล้วก็ราคาถูกและดีนะคะ ทุกคนก็จะใช้แป้งเจ้านางในวันนี้ อันนี้คือเจ้านาง Perfect Bright ยู วี Two Way Powder Foundation นะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะมาลงแป้งกันนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะ swatch ให้ดูก่อนว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้คือเบอร์ ซี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีความขาวติดเหลืองนิดนึง อันนี้ก็คือเบอร์หนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเหมาะสำหรับแบบว่าใครที่ผิวหน้าขาวอมชมพูนะคะ ทุกคนสีสวยมากๆ ไม่ได้ชมพูจนเกินไปนะคะ ทุกคนแบบไม่ได้ชมพูจนมันดูเทาดูลอยนึกออกปะแล้วก็ตามด้วยเบอร์สองนะคะ ทุกคนเบอร์สองก็จะเป็นสีแบบว่าผิวกลางนะคะ ติดเหลืองนะคะ ทุกคนเห็นไหมเบอร์หนึ่งก็จะมีความชมพูเบอร์สองก็จะมีความเหลืองหน่อยนะคะ เบอร์สุดท้ายนะคะ เบอร์สาม นี่เลยแทบจะกลืนไปกับสีผิวฟ้าเลยนะคะ ทุกคนสำหรับเบอร์นี้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และเบอร์สามค่ะ ก็จะใช้เบอร์สองนะคะ ทุกคนลงไปที่ใต้ตาเหมือนกับว่าเราลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ดูดิทุกคน แล้วด้วยความที่ฟ้าเป็นคนที่ริ้วรอยใต้ตาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนใช้แป้งเจ้านางแล้วแบบช่วยชีวิตมากเพราะว่าน้องเบลอใบหน้าแบบขั้นสุดใครที่มีรูขุมขนหรือว่าผิวหน้าไม่เรียบเนียนมี texture นะคะ ทุกคนต้องใช้แป้งเจ้านางค่ะ เบลอเหมือนกับว่าเราไปใช้ Facetune มาแล้ว สามสิบ รอบนึกออกปะเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วแก แล้วก็แนะนำให้ลงด้วยฟองน้ำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะช่วยทำให้แป้งเนี่ยมันแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นการแพ็คผลิตภัณฑ์ลงไป แล้วก็มันจะแนบผิวเรานะคะ ทุกคนดูไม่ลอยออกจากผิวแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นก็จะลงเบอร์สามเลยนะคะ ที่กรอบหน้าเนาะฟ้าก็จะใช้เป็นแปรงแบบนี้ มีความขนอัดแน่นนิดนึงนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะให้แป้งมันแน่น แต่ว่าไม่ได้แน่นจนเกินไปเหมือนที่เราใช้พัฟเนาะแต่ถ้าอยากได้ลุคที่เบาเลยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติเลยแบบบางเบาก็ให้ใช้แปรงที่มันมีความฟูแบบนี้ แต่วันนี้เราไม่ได้อยากจะชาติขนาดนั้น เราอยากจะชาติแบบไม่ชาติเกินไป วันนี้ก็เลยจะใช้แปรงแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ Guys, it's covering everything. มันไม่มีความเป็นแป้งอะทุกคน คือมันมันเนียนไปกับผิวเลย อันนี้คือชอบมากๆ มันดูไม่เหมือนกับว่าเราลงแป้งมานะคะ แล้วจะบอกว่าการแต่งหน้า summer นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องแต่งช่วงหน้าร้อนอย่างเดียวเลยนะคะ ด้วยความที่ประเทศไทยเราเนี่ยร้อนทุกช่วงอยู่แล้ว ก็สามารถแต่งได้ในทุกวันที่รู้สึกว่าอยากแต่งหน้าติดทนนานนะคะ ทุกคน เนี่ยทุกคนแค่นี้เราก็ได้ผิวหน้าที่แบบเป๊ะปังอลังการแล้ว อยากซูมให้ดูมากทุกคนก็จะได้เห็นว่าแบบ ดู มันเนียนแค่ไหนสู ใครที่สนใจแป้งเจ้านางนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy Beautrium นะคะ ที่วัตสันที่ Tops Supermarket ที่ Convi นะคะ ทุกคนแล้วก็ที่ Lotus นั่นเองสำหรับ bronzer ก็ใช้ โอ ดี บี โอ น้องคนนี้เลยนะคะ รักน้องมากสีดีมากๆ ก็จะลงไปเลยเพื่อที่จะเรียกมิติกลับมานิดนึงนะคะ แค่นี้ก็ดูมีมิติแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้จมูกคือเป็นลูกชมพู่มากเวอร์ ก็เดี๋ยวเราจะ contour ให้น้องเรียวเล็กกว่านี้หน่อยสำหรับไฮไลท์ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะใช้ของ Pat McGrath อันนี้เลยนะคะ อันนี้คือติดทนนานดีมาก แล้วก็สีสวยมากเลยนะคะ ทุกคนก็เลยจะลงอันนี้นะคะ ลงไว้ที่ปลายจมูกก่อนเลย ไฮไลท์เนี่ยมันคือความสุขของดิฉันจริงๆสำหรับ blush on ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะใช้ของ Tarte อันนี้เลยนะคะ เป็นแบบว่าน่าจะเป็น Holiday Collection นะคะ ทุกคนเข้ามาแบบนี้เลย ก็แค่เปิดออกมาอย่างนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้มีขายอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามีก็ไปซื้อเถอะเพราะว่าสีสวยมาก ไม่อยากได้สีที่ชัดเกินไปนะคะทุกคน สำหรับการแต่งตาในวันนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าง่ายมากๆ ขั้นตอนแรกก็คือลง bronzer ก่อนเลยนะคะ ทุกคน ใครที่มีปัญหาแบบว่าระหว่างวันอายแชโดว์ชอบตกร่องหรือว่าไหลนะคะ ทุกคนก็แนะนำให้ลงอายแชโดว์ primer ก่อนนะคะ แต่ว่าฟ้าไม่มีปัญหานั้นนะคะ เป็นคนที่แบบอายแชโดว์ติดเปลือกตาได้ดีมาก วันนี้ก็เลยจะไม่ลงลงแค่อายแชโดว์ก็คือจบเลย จากนั้นนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเราแต่งหน้าหน้าร้อนเนี่ยฟ้าก็ไม่อยากลงอายแชโดว์เยอะนะคะ ทุกคนเผื่อเหงื่อแตกต่างๆเนาะฟ้าก็จะเน้นเป็นการกรีดอายไลเนอร์มากกว่านะคะ ทุกคนเพราะว่าอายไลเนอร์ของเราในวันนี้คือติดทนนานมากๆอยู่แล้ว ดังนั้นเหมาะมากสำหรับหน้าร้อนนะคะ วันนี้ก็จะใช้อายไลเนอร์ของเจ้านางตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยทุกคนว่าน้องดีมากๆ เป็นอายไลเนอร์ที่กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก ใครที่มีปัญหาที่แบบว่าอายไลเนอร์ชอบแพนด้าระหว่างวันนะคะ ทุกคนใช้ตัวนี้คือจบปัญหาจริงๆ เนี่ยทุกคนพู่กันเขาคือแบบเรียวเล็กมากๆเลยนะคะทำให้เราเก็บรายละเอียดได้ดี ไม่ว่าจะกรีดอายไลเนอร์แบบสายฝอหรือว่าสายเกานะคะ ทุกคนคือทำได้หมดเลยนะคะ ขออนุญาตไปกรีดอายไลเนอร์แป๊บหนึ่งนะคะ ดิฉันไม่สามารถพูดได้แล้วก็เฮ้ยดิฉันไม่สามารถพูดไปด้วยแล้วก็กรีดไปด้วยได้จริงๆ นี่นะคะทุกคนกรีดเสร็จแล้วก็จะปังแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าดำสนิทมาก แล้วจะบอกว่าดำแบบนี้ทั้งวันด้วยนะคะทุกคน โอเคต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงอายแชโดว์สีดำกันนะคะ เพื่อที่จะ blend out นิดนึงให้มันดูเป็น smoky liner นิดนึงนะคะทุกคนใช้อายแชโดว์สีดำของอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ใช้เป็น palette James Charles เนาะ เนี่ยเห็นป่ะมันจะดูฟุ้งขึ้นทันทีเลย แล้วก็เอาแปรงที่ไม่มีสีอะไรมา blend ให้มันฟุ้งกว่าเดิมนิดนึง จากนั้นนะคะทุกคนก็จะแตะมาที่สีน้ำตาลนี้เลยนะคะ เพื่อ blend ให้ฟุ้งกว่าเดิมอีก ให้มันแบบว่าเล่นสีนิดนึง แค่นี้เลยอะลงแบบน้อยๆ แล้วก็ลงสีน้ำตาลนี้ที่ใต้ตาด้วยนะคะ แค่นี้นะคะทุกคนจากนั้นจะติดขนตาปลอมนะคะ ด้วยขนตาของฟ้าเลยนะคะ เอ เค Lashes อันนี้คือเบอร์ Natasha ศูนย์สอง นะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ขายอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าใครที่สนใจอยากซื้อก็สามารถสั่งได้ที่ LINE ข้างล่างนี้เลยนะคะโอเคทุกคนพอติดขนตาปลอมแล้วนะคะ มันก็จะดู finish แบบ complete look มากยิ่งขึ้นเนาะจากนั้นนะคะ ทุกคนเพื่อให้ลุคของเราดูมีชีวิตชีวาดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะฟ้าก็จะลงเป็น glitter เลย อันนี้ใช้เป็น palette ของ Clio นะคะ ทุกคนนี่เลยช่วงหนึ่งแบบน้องดังมากๆ ก็จะลงสีนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีแบบว่าออกโทนส้มๆนิดนึง เน้นไปที่กลางเปลือกตา ให้ลุคของเรามันดูแบบว่าเล่นแสงมากยิ่งขึ้น แล้วจะบอกว่า glitter ของ Clio อันนี้คือแบบติดดีมากเลยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะทุกคนฟ้ารู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยสดใสนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะเพิ่มสีปัดแก้มนิดนึง ใช้เป็น palette นี้เลยนะคะของ Colourpop ตัวนี้ที่พูดถึงประมาณหนึ่งล้านรอบ ก็จะลงเป็นสีส้มๆนี้เลยนะคะ ลงเพื่อให้ลุคของเราดูแบบดูสดใส ดูมีชีวิตชีวา ดูมีสีสันมากขึ้น ระหว่างที่เราไปติดขนตาเขียนคิ้วมานะคะ เรามีความเพิ่มสีส้มๆเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตรงอายไลเนอร์อย่างนี้เลย ให้มันดูมีสีมากยิ่งขึ้น นี่ อันนี้คือไม่ลงก็จะแบบโล้นๆหน่อย พอลงแล้วเห็นว่ามันจะดูแบบดูนัวขึ้นนะคะ เป็นการเพิ่ม detail เล็กๆ ให้ลุคของเราแบบดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาทาลิปสติกกันเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก่อนทาลิปสติกทุกครั้งต้องลบเครื่องสำอางทั้งหมดที่อยู่ที่ริมฝีปาก ไม่อย่างนั้นระหว่างวันจะเป็นคราบนะคะ จากนั้นนะคะทุกคน trick หนึ่งที่ฟ้าชอบทำมากในช่วงนี้ก็คือการเอาอายแชโดว์อันนี้นี่แหละค่ะทุกคนคือมันคุ้มมากจริงทาได้ทุกอย่างเลย ฟ้าจะเอาอายแชโดว์อันนี้นะคะ ทุกคนมาทารอบปากเลยนะคะ ด้วยแปรงอายแชโดว์แบบนี้ก็คือลงไปเลย ลงให้มันเลยขอบปากนิดนึง จากนั้นก็จะลงลิปสติกของ ทรี ซี อันนี้เลยนะคะ อันนี้คือเบอร์ หนึ่งหนึ่งหก นะคะทุกคน จะเป็นสีโทนส้มอิฐที่ฟ้ารักที่สุดในชีวิตเลย แล้วก็กลับมาที่แปรงที่ลงอายแชโดว์สีส้มๆเมื่อกี้นะคะ มา blend ให้ทุกอย่างมันนัวๆ ฟุ้งๆ จากนั้นก็จะลง ทรี ซี อี อีกสีหนึ่งนะคะ นี้คือเบอร์ เก้าศูนย์เก้า นะคะ ทุกคนก็ลงไปข้างในเลย เน้นแบบ inner corner นะคะ นี่อ้าสวยมาก แล้วก็ตามด้วย Bobbi Brown ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้คือ Crush Liquid Lip นะคะ เบอร์ Hot Cocoa สี Hot Cocoa ลงข้างในไปอีก สีปากสุดปัง สุดท้ายเลยนะคะทุกคนตามด้วย gloss ของ Anastasia Beverly Hills ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้คือสี Peachy มันจะมี shimmer ในตัวเบาๆนะคะทุกคน เพราะจะไม่ลงทั่วปากนะคะ ไม่งั้นมันจะเยิ้มเกิน จะลงแค่กลางๆ Oh my god guys it's so nice สวยมากดูดิ สู และนี่เลยนะคะทุกคนก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้ว Oh my god บอกเลยว่าลุคนี้เป็นหนึ่งในลุคที่ฟ้าชอบที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่แต่งมาใน YouTube เฮ้ยแกมันดู summer มันดูแบบว่า มันดูสดใสแต่มันก็ดูแซ่บมากเลยอะชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนตอนแรกก็แอบกังวลนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะออกมาธรรมดาไปหรือเปล่าดิฉันก็เลยตัดสินใจที่จะไปใส่ดอกมงดอกไม้ต่างๆนะคะ ทุกคนแล้วก็พอทาลิปสติกใส่คอนแทคเลนส์มันก็ออกมา complete look มากนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าไม่ว่าแดดจะร้อนแค่ไหนในประเทศไทยไม่ว่าวันนั้นจะใช้ชีวิตนานแค่ไหนแดดร้อนแค่ไหนแต่ว่าถ้าแต่งตามลุคนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าติดทนนานแน่นอนอย่างเดียวที่อาจจะไม่ติดทนก็คือสีปากนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าใครที่อยากได้สีปากที่ชัดๆนะคะ ทุกคนก็แค่ทา lip tint หรือว่าทา liquid lipstick ที่มันแห้งไปเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องทา gloss เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยลุคนี้ฟ้าอยากให้มันเป็น gloss ก็เลยเลือก gloss นะคะ ทุกคนนั่นเลยค่ะบอกเลยว่างานผิวคือดีมากอายไลเนอร์ก็คมชัดกริบมากเลยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ I love this look so much ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมันช่วยฟ้าได้เยอะมาก ถ้ายังไม่ติดตามฟ้านะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ติดตามฟ้าใน Instagram ก็อย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram ด้วยนะคะ เพราะว่าใน Instagram เนี่ยฟ้าจะอัปเดตชีวิตประจำวันฟ้าในนั้นแทบทุกวันเลยนะคะ ทุกคนก็ไปติดตามกันได้นะคะนั่นเลยค่ะทุกคนยังไงฟ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ แล้วหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอ๋อแล้วถ้าใครสงสัยว่าดอกไม้อันโอ้ย <laughs> ว่าดอกไม้อันนี้ฟ้าได้มาจากไหนนะคะ ทุกคนมันเป็นดอกไม้เดซี่ปลอมที่ฟ้าซื้อมาจากจตุจักรจากจตุจักรนะคะ ทุกคนแล้วก็ดึงออกมามาใส่ผมแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนั่นเลยค่ะวันนี้เป็นคลิปที่ enjoy มากๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน bye โอ้ยแก I look fabulous.